สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Omma channel นะคะ วันนี้หมวยจะมาลองของใหม่ค่ะ และของที่หมวยจะมาลองนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย Kill Cover นะคะจาก CLIO นะ ตัวนี้หมวยเชื่อว่าหลายคนน่ะใช้ไปแล้วนะ แต่ว่าสำหรับหมวยอะหมวยเพิ่งได้มานะคะ ตัวนี้มี SPF 50บวก PA 3บวกด้วยกันนะคะ หมวยเลือกมาเป็นเบอร์ 3ตัวนี้หมวย pre มานะ จากเกาหลีเห็นมันเซลล์นะ ก็เลย pre มานะคะด้านในกล่องซึ่งหมวยเอาของมาแล้วนะ ด้านในกล่องมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะมีตัว cushion แล้วก็มีตัวฟองน้ำนะ เป็นเซตแบบนี้เลยนะ ที่สั่งมานะคะ ก็เพราะว่าเห็นยูทูบเบอร์เกาหลีนะคะ ใช้เยอะมากนะ แล้วเขาก็บอกว่าดีมากอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เลยสั่งมานะ เผื่อว่าหน้าเราจะแบบสาวเกาหลีได้บ้างอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค แกะมานะคะ เราก็จะได้แบบนี้เลย ก็คือนี่ฟองน้ำไข่นะคะ ที่อยู่ในกล่องพลาสติกของเขาซึ่งดีมากๆเลยนะ สะอาดนะ แล้วนี่นะคะก็เป็นตัว cushion นะโอ้มันใหญ่มากทุกคน แต่เดี๋ยวมาดูกันข้างในนะว่าเป็นยังไงนะคะ แกะออกมานะ อ๋อ ตรงนี้มีกระจกตรงนี้แอบอยู่นะคะ และมีฟองน้ำ ฟองน้ำถือว่านิ่มมากๆ นิ่มสุดๆเลยนะคะ แล้วก็แกะออกมาจะเป็นอย่างนี้ สีที่ได้คือสี 03 นะคะ หมวยสั่งสี 03 มา แกะออกมานะคะเป็นแบบนี้ เมื่อกี้แอบแต้มไปแล้วรู้สึกแปลกๆ ขอแต้มอีกครั้งหนึ่งอ่ะ สีที่ได้จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ น้องแต้มกับหน้าหมวยนะ อู้ขาว นี่ขนาดสี 03 นะเนี่ย เดี๋ยวลองทากับหน้าดูนะคะว่าเป็นยังไง ฟองน้ำไข่ที่เขาให้มาก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะคะ หัวตัด ตูดก็ตัดด้วย นี่เฮ้ยทุกคน มันคืออะไรอ่ะ มันหลุดออกมาเฉยเลยอ่ะ อ่ะ กดลงไปใหม่ แพ็กเกจมันดูแบบกองแกงมาก กลิ่นหอมอ่อนๆไม่ฉุนเลยนะคะทุกคน นี่คือด้านที่ทาแล้วนะคะ ตรงนี้นะเป็นรอย เดี๋ยวจะขออีกชั้นหนึ่งนะคะ กระหมวยเริ่มกลับมาแล้วนะทุกคน มีความรู้สึกว่า เนื้อเบาบางนะ แล้วก็ไม่ได้ปกปิดมากขนาดนั้นนะ แต่ให้ผิวที่สวยมากๆเลยนะ ทุกคนหมวยซูมให้ดูนะคะ อันนี้คือด้านที่ทาไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเนื้อวาวๆนะ สไตล์เกาหลีเลย แล้วก็ดูแบบไม่หนานะ แต่ไม่สามารถปกปิด กระของหมวยได้เลยนะ เดี๋ยวจะขอลองอีกทีนึง เมื่อกี้หมวยลองไปแล้ว2ครั้ง แต่ว่า ก็เดี๋ยวดูกัน อ่ะ ดีขึ้นนะ รูขุมขนนะคะ ก็กลบไม่ได้นะ ดูดิ รอยแดงตรงนี้ยังกลบไม่ได้เลยเนาะ อีกที อ่ะ นี่คือ finish look ที่ได้จากเจ้าตัว Kill Cover ตัวนี้นะคะ อ่ะหมวยให้ทุกคนดูใกล้ๆอีกทีนะคะ ผิวที่ได้ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนแบบรูขุมขนนะหมวยว่าเขาเบลอไม่ได้นะคะ แต่ก็แบบไม่ได้ทำให้มันดูใหญ่ขึ้น แต่มันก็เบลอไม่ได้นะ แล้วก็ รอยฝ้ารอยกระหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ไม่สามารถเบลอได้นะ และตรงนี้เมื่อกี้หมวยบอกว่ามันมีรอยแดงๆลงไป2ครั้งนะคะ มันก็ยังเบลอไม่ได้อยู่ดีนะคะ รวมๆแล้วเนี่ยเป็นงานผิวแบบเป็นงานผิวสุดๆนะคะ และเป็นงานผิวที่สวยมาก ดูไม่แป้งและไม่โบ๊ะจนเกินไปนะคะ สีที่หมวยเลือกมาคือสี 03 แล้วนะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าขาวกว่าคอหมวยมา cushion นะคะ สีที่หมวยเลือกมาคือ 03 แล้วใช่ไหมแต่มันก็ยังดูขาวกว่าคอหมวยนะ ก็ แอบลอยนะ เดี๋ยวก็ต้องมาทาที่คอกัน ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มาลองใช้ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเพิ่งได้มานะ ก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ เผื่อว่าน้องๆเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาเจ้า cushion ตัวนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นคลิป reference ให้น้องๆได้คลิปหนึ่งนะคะ ก็เอาไปตัดสินใจกันนะคะ ว่าชอบหรือเปล่าผิวที่ได้เป็นประมาณนี้นะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ